สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันจันทร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับเช้าวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ปักหมุด ยี่สิบห้า ศูนย์บริหารเครือข่าย ผลิตพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา ดร.สุเทพแก่งสันเทียเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นประธานในการประชุมมอบนโยบายการขับเคลื่อนดำเนินงานศูนย์บริหารเครือข่ายการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาหรือ ซี วี เอ็ม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้ง ยี่สิบห้า ศูนย์ ณ ห้องประชุมวิทยาลัยอาชีวศึกษาพระนครศรีอยุธยา โดยดร.สุเทพแก่งสันเทียเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวนะคะว่า ยี่สิบห้า ศูนย์เครือข่าย ซี วี เอ็ม ดำเนินการโดยการจัดกลุ่มจำแนกตามสาขาวิชาที่เปิดสอนและสอศ.คัดเลือกสถานศึกษากลุ่มความเป็นเลิศและเชี่ยวชาญเฉพาะที่มีศักยภาพในการบริหารจัดการในสาขาวิชาที่สอดคล้องกับกลุ่มอาชีพและเป็นกลุ่มอาชีพที่มีความจำเป็นเร่งด่วนต่อการพัฒนาประเทศ สำหรับศูนย์เครือข่าย ซี วี เอ็ม ทั้ง ยี่สิบห้า แห่งจะดำเนินการพัฒนาผู้เรียนในกลุ่มอุตสาหกรรมหลักเป้าหมายของประเทศค่ะ ทั้ง ห้า กลุ่มอุตสาหกรรมหรือ First S-Curve ได้แก่ หนึ่ง อุตสาหกรรมยานยนต์แห่งอนาคตหรือ Next Generation Automotive สอง อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะหรือ Intelligent Electronics สาม การเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพระดับสูงหรือ Advanced Agriculture and Biotechnology สี่ อุตสาหกรรมการแปรรูปอาหารหรือ Food Processing และ ห้า อุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดีและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหรือ Tourism และ ห้า อุตสาหกรรมใหม่ New S-Curve ได้แก่ หนึ่ง หุ่นยนต์เพื่ออุตสาหกรรมและชีวิตประจำวันหรือ Advanced Robotics สอง อุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกหรือ Aviation and Logistics สาม อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพหรือ Biofuel and Biochemical สี่ อุตสาหกรรมดิจิทัลหรือดิจิทัล ห้า อุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจรหรือ Medical Hub ค่ะ